ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็สำหรับตอนนี้นะผมกำลังเดินไปนะครับคุณผู้ชมพอดีเห็นรถลูกค้าท่านหนึ่งนะครับวันนี้ก็เอาขึ้นเทรลเลอร์พ่วงมาส่งนะฮะคุณผู้ชมเป็น มิวเอ็กซ์ นะฮะคุณผู้ชมตัวท็อปสุดจะเป็น สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เราเห็นข้างหลังนะหรือตัว สี่คูณสี่ นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของ มิวเอ็กซ์ แล้วก็คันนี้ราคาแพงสุดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นสีขาวมุกด้วยก็จะมีบวกค่าสีขาวมุกไปอีก หมื่นสองพัน นะครับถ้าใครสนใจนะครับทักมาเพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยนะครับพิมพ์ใน Facebook เซลต้นอีซูซุโคราชแล้วก็รูปโปรไฟล์เป็นเสื้อสีเทานะครับผม นี่ครับเดี๋ยววันนี้เรามาเอาคันนี้ลง กันดีกว่าครับคุณผู้ชม พี่ดวงสวัสดีครับพี่ อันนี้มันต้องมีทะเบียนด้วยใช่ไหมพี่ดวง พ่วงอ่ะ
มีนี่
อ๋อ อ๋อนี่ นี่จะมีล็อกอยู่กัน กันไหล นี่นะครับแล้วก็ คนย้ายมิวเอ็กมานะครับคันนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะฮะคุณผู้ชม มีล้อทั้งหมดสี่ล้อ ชุดติดตั้งเอาไว้ ลาก เขาเรียกว่าอะไรสาลี่ พี่ดวงแบบนี้เขาเรียกสาลี่ใช่ไหมพี่ ไอไอตัวเทรลเลอร์มันเนี่ย ใช่ <laughs> ไม่รู้ผมเรียกผิดหรือเปล่านะแต่มันก็เป็นเทรลเลอร์คุณผู้ชม ผมเห็นบางคนเขาก็เรียกอย่างนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าใช่หรือเปล่านะ วันนี้เรามาเอาคันนี้ลงนี่ ก็รัดมานะครับดึงรถดึงอะไรไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะ นี่แล้วก็ เป็นหัวลาก นะครับหัวลากแน่นๆเลย มีเสียบไฟสำหรับพวกไฟเบรกไฟถอย กันมันยกเงี้ยเหรอครับพี่ กันมันยกใช่ไหมพี่ดวง
ใช่ ใช้
อ๋อ
เรา
เออ นี่เพื่อความปลอดภัยนะ กัน มาปุ๊บแล้วมันน้ำหนักมันกดลงแล้วก็ข้างหน้ามันยก นี่ไอ้ขาค้ำนี่ใส่ทั้งสองข้างนะ นี่เตรียมลงแล้ว อันนี้เบี่ยงหลบก่อน นี่เมื่อกี้ปลดเบรกมือเสียงมอเตอร์เบรกมือมันทำงานนะ เพราะเป็นเบรกมือไฟฟ้า อืม เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่าย <laughs> เหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนี่ พอดีเลยนะคุณผู้ชมใส่รถปิกอัพนี่พอดีเลย ทุกอย่างแบบมีตัวล็อกอะไรแบบการลดเลื่อนการอะไรหมดเลยอะนะ เออ ดีดี เดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าคันนี้กันต้องบอกว่าลูกค้านะคันนี้ตัดสินใจซื้อเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าไม่อยากรอรถแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งตอนนี้ด้วยเรามีส่วนลดสำหรับคันนี้ให้ด้วยเยอะก็คือเหมือนง่ายว่าตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ นะครับ ก็จะได้ราคาที่แบบว่าใกล้เคียงกับ สี่คูณสอง มากนะครับครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเจ้าคันนี้นะครับ เตรียมส่งมอบวันที่ ห้า นี้แล้วนะครับ ลูกค้าก็อยู่อำเภอพิมายนะครับ เป็นตัว สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับผมก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนี่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเจ้าตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันน่าใช้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่านี่มันจะมีปุ่มหมุนด้วยเห็นไหมปุ่มหมุนเขาเรียกว่าปุ่มหมุนระบบขับเคลื่อนนะครับ เข้าสี่ล้อเร็วสี่ล้อช้าได้หมด แล้วก็มันจะมีไอ้ระบบเขาเรียกว่า Rough Terrain นะครับที่เอาไว้ล็อกล้อคือการทำงานอ่ะคล้ายๆ diff lock ไอ้ตัว Rough Terrain เนี่ยแต่ Rough Terrain อ่ะคือ diff lock อ่ะมันใช้ในโหมดของขับเคลื่อนสี่ล้อ L อย่างเดียวใช่ไหม สี่ แอล อย่างเดียว แต่ Rough Terrain อ่ะมันใช้ได้ทุกโหมดได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล ฉะนั้นความ ที่จะผ่านอุปสรรคไปเนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมดีกว่าในทุกระบบขับเคลื่อนนะครับ แต่ถ้าเป็น Diff Lock เนี่ยจะได้แค่ สี่ แอล นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดนะครับคุณผู้ชมนี่ไฟหน้าเห็นไหมโปรเจคเตอร์ by แอล อี ดี หลอดตัดหมอก แอล อี ดี กระจังหน้าชุบโครเมียมนะครับ สีขาวมุกนะฮะ แล้วก็นี่ที่สำคัญระบบความปลอดภัยในเรื่องของ เอ ดี เอ เอส นะครับนี่มีกล้องสองตัวนะครับ เอาไว้ตรวจจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้า เพื่อการทำงานในพวกของระบบเบรกอัตโนมัติต่างๆนะครับ ในเรื่องของแจ้งเตือนออกนอกเลนอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีให้ครบๆเลยนะครับสำหรับตัวท็อปนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้นะฮะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับผมนี่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ สวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีขาวมุกเนาะก็จะเป็นสีหนึ่งที่ราคาสีต้องเพิ่ม หมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งจะแพงกว่าสีอื่นๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบสีขาวมุกผมว่าสีขาวมุกเนี่ยคุ้มแล้วแหละนะครับ เพราะว่าต่อให้เพิ่มไปเนี่ย ถ้าเรามองผ่านๆเนาะมองในค่างวดก็ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อยนะครับ แต่เราได้สีที่ชอบที่ถูกใจนะครับ อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมจะรีบสั่งแต่งนะฮะ ที่ลูกค้าท่านนี้สั่งแต่งมาก็จะมีตัวครอบไฟหน้าคิวโครเมียมนะครับ มีตัวกันลายชายบันได จานรองมือเปิด กันสาดนะครับ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะครับ มีใส่ครอบไฟท้ายเพิ่ม แล้วก็เลสกันลายตรงนี้นะครับ ที่ลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันลายในเรื่องของการใช้งานในสิ่งที่หยิบจับบ่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ฟิล์มก็คันนี้ที่ติดก็ สี่สิบหกสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีกันสาดด้วยนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวยังไงคันนี้เสร็จเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าตกแต่งในเรื่องของเน้นใช้งานที่แบบว่าป้องกันริ้วรอยต่างๆแล้ว มันจะสวยถูกใจนะเผื่อมีท่านใดกำลังเล็งอยู่เอ๊ะจะทำไหมจะติดแบบนี้ดีไหมนะ เดี๋ยวรอดูคันนี้ครับคุณผู้ชม โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน สวัสดีครับ